โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยครับผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กับเกม โล Minecraft เกมเช่นเดิมกับในกับใน map ที่มีชื่อว่า Village Quest Quest นะครับผม นี่นะครับ map นี้นะ Village Quest นะฮะ โอเค แล้วนี่อะไรต้องก็ปิดเลยนะฮะ นี่ครับผม วันนี้ผมจะมา cast map นี้บ้างกว่าเนาะ Village นะไม่ได้ cast นานแล้วเพราะว่าหลังจากเพราะว่าผม cast map ผีมาเยอะนะครับ พวก Five Nights at Freddy's นะฮะ วันนี้ผมก็ ผมยังนอนได้อยู่นะ ผมว่า เออนอนได้ ยังนอนได้อยู่นะฮะ ตอนนี้ผมว่านะ เอาละ เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำฟาร์มก่อนดีกว่าเนาะ ปลูกข้าวนะฮะ ผมว่า ปลูกข้าวฮะ อันนี้ก็มีชาวบ้านขายนะฮะ โอ้โล่แลก emerald ก็จะได้คุกกี้เหรอ ที่เก้าชิ้น ใช้อันนี้ไปดีกว่านะ ก็ทำฟาร์มไปนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะผม แล้วก็ตรงรอบๆหมู่บ้านก็จะเป็นเอ่อกำแพงเมืองนะฮะ เหมือนเป็นประตูเข้าหมู่บ้านนะฮะ เป็นกำแพง รอบหมู่บ้านนะผมเพื่อป้องกันเอ่อเรียกว่า monster นะไม่ให้เข้ามานะฮะภายในหมู่บ้านนี้ได้นะ อันนี้ก็มีหมูนะครับที่เลี้ยงไว้นะ คือว่าเราเลี้ยงหมูไว้นะฮะ นี่ก็มีไอมี iron golem นะผมคอยคอยเฝ้าเมืองไว้นะฮะ ถ้าเวลา monster มันบุกมาเมื่อไหร่นะฮะ เรา มันก็จะคอยจัดการให้เมื่อนั้นนะฮะ จังหวะนี้นะผมเราจะไปเอ่อไปเราจะไปตกปลาก่อนนะฮะ จังหวะนี้ นี่ครับผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ด้านในในด้านนอกก็จะมี iron golem สองตัวอีกสองตัวนะฮะ ยืนยืนอยู่นะครับเฝ้าประตูเมือง อ่า นี่ครับผมเราก็อยู่ตรงทะเลสาบแล้วนะฮะเราจะไปนั่งเรือกันก่อนเดี๋ยวเราจะไปพายเรือไปปลูก ไปตกปลาก่อนนะฮะ อ่ะ โอเคจอดตรงนี้แหละนะ เฮ้ย อ้าว ไปเลย ตกปลาก่อนนะฮะ ก็ตกปลาก่อนนะฮะจังหวะนี้นะฮะ ตกปลายังตกปลาก่อนฮะเราจังหวะนี้เราตกปลาก่อน โอเคผมเราก็จะตกปลาก่อนนะฮะจังหวะนี้นะครับตกปลา ไม่ได้ปลาสักตัวเลย โอเคเอาใหม่นะฮะ นี่ตกปลาเลย เฮ้ยได้แล้วเอ้ยได้แล้วครับผมได้ปลามาตัวหนึ่งโอเคคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมครับผมได้ปลามาแล้วตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ ต้องได้อีกตัวหนึ่ง อ๋อรู้แล้วถ้าถ้าถ้ามันดึงเบ็ดเมื่อไหร่นี่แสดงว่าโอเคว่าแสดงว่าเราได้ปลามาแล้วนะฮะ เฮ้ย โทษทีเจ้าไก่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะฮะ ตกปลาก่อนฮะ เฮ้ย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 อย่าบังเดี๋ยวปลาหนีหมด อย่าบังอย่าบังอย่าเดี๋ยวปลาหนีเฮ้ยมันดึงมันดึงเบ็ดแล้วมันดึงเบ็ดแล้วเย้ได้มาแล้วครับสองตัว ตกอีกหนึ่งตัวตกอีกดีกว่า ตกปลากันดีกว่านะผู้ชม อ่าฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะฮะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปลา ยังไม่ได้ปลาเลย ให้ โอเค ปลาปลามันดึงเบ็ดยัง ดึงยัง เฮ้ยดึงเบ็ดแล้ว ใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่เอาไม่ได้ปลาเหรอ อ่ะดูสิดึงเบ็ดยัง เออ เออดึงแล้วเอ้ยได้มาแล้วสาม ตกตกอีกตัวหนึ่ง แล้วดึงดึงมันดึงเบ็ด อ่าอ่าอ่าได้แล้วได้อีกสี่ตัว ได้มาแล้วสี่ตัวครับคุณผู้ชมครับได้ปลามาแล้ว ได้ปลามาแล้วนะคุณผู้ชมครับไปกลับหมู่บ้านกันนะเราจะทำปลาย่างกันดีกว่านะฮะ โอเค เอ่อ ผ่าน มาเลย ปลาปลาย่าง อร่อยแน่ๆคุณผู้ชม ทำปลาย่างกันดีกว่านะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านผมบ้านผม อ่าทำปลาย่างกันดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยว เก็บเบ็ดตกก่อน เก็บเบ็ดก่อน ไม่ไม่ไม่ได้ เราเราไม่ได้จะคราฟใส่ เออ อ่าได้มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บ ทำทำนา เอา โอเค ได้มากี่ตัวแล้วเออได้มา ได้มาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาเรากินกันดีกว่า โอ้อร่อยครับคุณผู้ชมโอเค โอเคครับผมแมปมันมีประมาณนี้ผมก็โอเคคุณผู้ชมครับก็โอเคใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ผมก็โอเคกับคุณที่ผมก็ก็โอเคผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ